ชชช ชอบช่วยแชร์ วันนี้น้ำมันลงนะครับ ผมมาเติม อี ยี่สิบ วันนี้ลงสามบาทนะครับ จริงๆแล้ว น้ำมันขึ้นเตือนตั้งแต่เมื่อวานละ แต่พอรู้ข่าวว่าน้ำมันจะลง ก็เลยมาเติมวันนี้ ครั้งที่แล้วเสียท่าไปหน่อย เห็นแอปเตือนมาว่าน้ำมันลงแต่เรานึกว่าขึ้น รีบไปเติม โอ้วันนั้นไปเติมน้ำมันแพงซะ เลยต้องตั้งสติใหม่ว่า อ๋อ พรุ่งนี้น้ำมันลง เราต้องเติมพรุ่งนี้ ปกติมันจะขึ้นตลอดไง ความจริงน้ำมันโลกนี่ลงมาหลายวันแล้ว แต่ของไทยนี่เพิ่งลง เรียบร้อยนะครับ แปดร้อยบาท น้ำหนึ่งขวด ได้เกินครึ่งถังมาหน่อยเดียว